ถ้าคุณคือผู้ป่วยมะเร็ง และกำลังกังวลเรื่องภูมิคุ้มกันตก หรือภาวะแทรกซ้อนหลังการรักษา หยุดก่อน คลิปนี้มีคำตอบสำคัญที่จะพาคุณไปพบกับวิธีเสริมภูมิคุ้มกันตัวเอง ง่ายๆที่บ้าน ให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น ห่างไกลความกังวล พร้อมกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ
ไม้ไกลฝั่ง ช่องเสียงพูด ฟังสบาย ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ในการเดินทางที่ยากลำบากที่สุดครั้งหนึ่งของชีวิต เมื่อเราหรือคนที่เรารักต้องเผชิญหน้ากับโรคมะเร็ง และเข้ารับการรักษา ไม่ว่าจะเป็นการให้เคมีบำบัด การฉายรังสีหรือการผ่าตัด นอกจากความเข้มแข็งของจิตใจแล้ว สิ่งที่เป็นเหมือนกองทัพที่สำคัญที่สุด ซึ่งคอยปกป้องร่างกายของเราจากภายใน ก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเองครับ แต่การรักษามะเร็งนั้น แม้จะมุ่งเป้าไปที่การทำลายเซลล์ร้าย แต่มันก็ส่งผลกระทบต่อกองทัพของเราทำให้อ่อนแอลง และเปิดโอกาสให้เกิดการติดเชื้อต่างๆ ได้ง่ายขึ้นคำถามที่เกิดขึ้นในใจของผู้ป่วย และผู้ดูแลหลายท่านก็คือ แล้วนอกเหนือจากการรักษาทางการแพทย์ที่คุณหมอให้แล้ว เราในฐานะเจ้าของร่างกาย หรือในฐานะผู้ดูแลจะสามารถทำอะไรได้บ้างที่บ้าน เพื่อช่วยประคับประคองและเสริมกำลัง ให้กับกองทัพภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแกร่งพอที่จะสู้ต่อไปได้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้ง เข้าสู่ช่อง ไม้ไกลฝั่งครับ ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเองในช่วงวัยที่เราได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างมากมาย กับผมดิเรกครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังต่อสู้อยู่กับโรคมะเร็ง หรือท่านที่เป็นผู้ดูแลคนสำคัญของนักสู้เหล่านั้นครับ หัวข้อของเราในวันนี้คือ ห้า เคล็ดลับเสริมภูมิต้านทานระหว่างรักษามะเร็งทำได้ที่บ้านครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองแบบองค์รวม ที่เราสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการรักษาหลักของคุณหมอ ให้เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ก่อนอื่นผมต้องขอย้ำเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก่อนนะครับว่า เคล็ดลับที่ผมจะนำมาแบ่งปันในวันนี้ เป็นเพียงการดูแลเสริมเท่านั้น ไม่สามารถใช้ทดแทนการรักษาแผนปัจจุบันได้โดยเด็ดขาด และทุกข้อที่ผมจะกล่าวถึง ควรทำควบคู่ไปกับการปรึกษาทีมแพทย์ผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดเสมอครับ การต่อสู้กับมะเร็งคือการทำงานเป็นทีมระหว่างผู้ป่วย ครอบครัวและทีมแพทย์ การดูแลตัวเองที่เราทำที่บ้าน ก็คือการทำหน้าที่ในส่วนของเราให้ดีที่สุด เพื่อให้ทีมของเราแข็งแกร่งที่สุดครับ เรามาเริ่มกันที่เคล็ดลับข้อแรก ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของการมีร่างกายที่แข็งแรงกันเลยครับ เคล็ดลับที่หนึ่ง โภชนาการคือรากฐาน เลือกอาหารให้เป็นยา ในช่วงระหว่างการรักษามะเร็ง ร่างกายของเราเปรียบเสมือนสมรภูมิรบขนาดใหญ่ครับ มีการทำลายเซลล์เก่า และมีความต้องการในการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น อาหารจึงไม่ใช่แค่สิ่งที่ทำให้อิ่มท้อง แต่คือวัตถุดิบและเชื้อเพลิงที่สำคัญที่สุด ที่ร่างกายจะนำไปใช้ในการซ่อมแซมตัวเอง และสร้างเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นทหารเอกของระบบภูมิคุ้มกันครับ หนึ่ง เน้นโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนคือวัตถุดิบหลักในการสร้างทุกสิ่งในร่างกายครับ ทั้งเซลล์เม็ดเลือดขาว แอนติบอดีที่ใช้ต่อสู้กับเชื้อโรค และการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่อาจได้รับผลกระทบจากการรักษา ผู้ป่วยจึงต้องการโปรตีนมากกว่าคนปกติครับ แหล่งโปรตีนที่แนะนำ ควรเลือกโปรตีนที่ย่อยง่าย เช่น เนื้อปลา ไข่ขาว เนื้อไก่ไม่ติดหนัง เต้าหู้อ่อน หรือเต้าหู้ไข่ครับ การรับประทานปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแซลมอน หรือปลาทูสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับกรดไขมันโอเมก้า สาม ซึ่งช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ การปรุง ควรปรุงโดยวิธีการต้ม นึ่ง หรือตุ๋น จะย่อยง่ายกว่าการทอด หรือผัดที่ใช้น้ำมันเยอะๆครับ การกินผักผลไม้หลากสีสันให้เป็นนิสัย ผักและผลไม้หลากสีสันเปรียบเสมือนกองทัพเสริม ที่เต็มไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และสิ่งสำคัญคือ สารต้านอนุมูลอิสระครับ สารเหล่านี้จะช่วยปกป้องเซลล์ดีของเราจากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ ที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการรักษา
ตัวอย่างเช่น ฟักทอง แครอท สีเหลืองส้ม มีเบต้าแคโรทีนสูง บรอกโคลี คะน้า สีเขียวเข้ม มีวิตามินซี และสารซัลโฟราเฟน มะเขือเทศ สีแดง มีไลโคปิน และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ สีม่วงน้ำเงิน ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังครับ เคล็ดลับการทาน หากมีอาการเจ็บปากหรือเบื่ออาหาร การนำผักผลไม้เหล่านี้ไปปั่นเป็นสมูทตี้เย็นๆ ก็เป็นวิธีที่ช่วยให้ทานได้ง่ายขึ้น และรู้สึกสดชื่นขึ้นครับ ให้ความสำคัญกับน้ำสะอาด การดื่มน้ำให้เพียงพอ วันละ แปดถึงสิบ แก้ว เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะน้ำช่วยในการลำเลียงสารอาหาร ขับของเสียออกจากร่างกาย และป้องกันภาวะขาดน้ำ ซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยจากการรักษาครับ ข้อควรระวังและสิ่งสำคัญที่สุด อาหารต้องปรุงสุกและสะอาดเสมอครับ เนื่องจากภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยจะต่ำกว่าปกติ จึงเสี่ยงต่อการติดเชื้อจากอาหารได้ง่ายมากครับ ต้องหลีกเลี่ยงอาหารดิบ สุกๆดิบๆ ของหมักดอง หรืออาหารค้างคืนโดยเด็ดขาดครับ อย่าหลงเชื่ออาหารเสริมหรือสมุนไพรที่ไม่ได้รับการรับรอง ในช่วงเวลาที่เปราะบางนี้ มักจะมีผู้ที่นำผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาแนะนำ โดยอ้างว่าสามารถรักษามะเร็งได้ ขอให้ท่านผู้ฟังยึดหลักปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลก่อนเสมอครับ เพราะอาหารเสริมหรือสมุนไพรบางชนิด อาจไปทำปฏิกิริยากับยาเคมีบำบัด หรือการรักษาอื่นๆ ทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลง หรือเกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายได้ครับ เคล็ดลับที่สองคือเคลื่อนไหวร่างกายอย่างนุ่มนวลเท่าที่ร่างกายจะอำนวย ความเชื่อเดิมๆที่ว่า เมื่อป่วยแล้วต้องนอนนิ่งๆอยู่บนเตียงตลอดเวลานั้น เป็นความเชื่อที่ต้องปรับเปลี่ยนครับ การนอนติดเตียงนานเกินไป กลับจะทำให้กล้ามเนื้อลีบลง ระบบไหลเวียนโลหิตไม่ดี และสภาพจิตใจห่อเหี่ยวลงได้ครับ ในทางกลับกัน การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเหมาะสม และนุ่มนวลกลับมีประโยชน์อย่างมหาศาลครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายเบาๆ ช่วยลดความเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย อาจจะฟังดูขัดแย้งนะครับ แต่มีงานวิจัยมากมายที่ยืนยันว่า การออกกำลังกายเบาๆ สามารถช่วยลดอาการเหนื่อยล้า ซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยที่สุดในการรักษามะเร็งได้ครับ เสริมสร้างการทำงานของภูมิคุ้มกัน การเคลื่อนไหวช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและน้ำเหลือง ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเดินทางไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมทั่วร่างกายได้ดีขึ้นครับ รักษามวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรง ช่วยให้ร่างกายโดยรวมแข็งแรงพอที่จะทนต่อการรักษาได้ดีขึ้นครับ ปรับปรุงสภาพจิตใจ การออกกำลังกายช่วยให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขอย่างเอนโดรฟินออกมา ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างดีครับ แล้วจะออกกำลังกายอย่างไรให้ปลอดภัย เริ่มต้นอย่างช้าๆ และฟังเสียงร่างกายของตัวเองครับ นี่คือกฎเหล็กข้อแรก อย่าหักโหมเด็ดขาด ในวันที่รู้สึกดี อาจจะลองเดินช้าๆในบ้าน หรือรอบๆบ้านสัก ห้าถึงสิบ นาทีครับ หากรู้สึกเหนื่อยก็ให้หยุดพักทันที ตัวอย่างกิจกรรมที่เหมาะสม การเดิน การแกว่งแขนเบาๆ การทำโยคะ หรือรำไทเก๊กสำหรับผู้ป่วย ซึ่งเน้นการเคลื่อนไหวที่ช้าและนุ่มนวล ประกอบกับการหายใจ หรือการออกกำลังกายบนเก้าอี้ เช่น การยกขาสลับข้าง หรือการยกแขนก็เป็นทางเลือกที่ดีและปลอดภัยครับ ปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดก่อนเสมอ ก่อนจะเริ่มโปรแกรมการออกกำลังกายใด ๆ ควรปรึกษาทีมแพทย์ก่อนเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่ากิจกรรมนั้นๆ เหมาะสมกับสภาวะร่างกายและข้อจำกัดของเราในขณะนั้นครับ เคล็ดลับที่ สาม ให้การนอนหลับคือการซ่อมแซมที่ดีที่สุด การนอนหลับไม่ใช่การพักผ่อน แต่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ที่ร่างกายและระบบภูมิคุ้มกันของเราจะได้ทำการซ่อมสร้างตัวเองครับ
เกิดอะไรขึ้นขณะที่เราหลับ ในขณะที่เราหลับสนิท ร่างกายจะหลั่งสารที่เรียกว่าไซโตไคน์บางชนิดออกมา ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมและสั่งการระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพครับ การนอนหลับที่ไม่เพียงพอ จะไปรบกวนกระบวนการนี้ทำให้การทำงานของภูมิคุ้มกันลดลง และร่างกายฟื้นตัวได้ช้าลงครับ เคล็ดลับสร้างบรรยากาศแห่งการนอนหลับ กำหนดเวลาเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลา พยายามสร้างกิจวัตรในการนอนที่สม่ำเสมอครับ เพื่อปรับนาฬิกาชีวภาพของร่างกายครับ จัดห้องนอนให้เหมาะสม ห้องนอนควรจะมืด เงียบ และมีอุณหภูมิที่เย็นสบายครับ ควรนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่นโทรทัศน์ หรือโทรศัพท์มือถือออกไปจากห้องนอน หรือปิดก่อนเข้านอนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงครับ สร้างความผ่อนคลายก่อนนอน อาจจะลองอาบน้ำอุ่น ฟังเพลงบรรเลงเบาๆ อ่านหนังสือที่ให้ความรู้สึกสบายใจ หรือการฝึกหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจสงบลง และพร้อมที่จะเข้าสู่การนอนหลับครับ หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและอาหารมื้อหนักก่อนนอน ไม่ควรดื่มชา กาแฟ หรือทานอาหารมื้อใหญ่ๆ ในช่วง สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนเข้านอนครับ หากมีปัญหาการนอนหลับควรทำอย่างไร ปัญหาการนอนหลับเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยมากในผู้ป่วยมะเร็ง อาจจะเกิดจากความเจ็บปวด ความวิตกกังวล หรือผลข้างเคียงของยา หากท่านมีปัญหาเรื่องการนอนหลับอย่างรุนแรง ควรแจ้งให้แพทย์ทราบนะครับ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะคุณหมออาจจะมียาหรือวิธีที่ช่วยบรรเทาให้ท่านนอนหลับได้ดีขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีอย่างมากต่อการฟื้นตัวของร่างกายครับ เคล็ดลับที่สี่ พลังใจคือยาขนานเอก จัดการความเครียดอย่างเข้าใจ
ร่างกายและจิตใจของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกันครับ ความเครียด ความวิตกกังวล และความกลัวที่เกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้กับโรคมะเร็งนั้น เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่หากเราปล่อยให้ความเครียดเรื้อรังเข้าครอบงำ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมาในปริมาณสูงครับ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะไปกดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงเลยครับ วิธีสร้างพลังใจและลดความเครียด ยอมรับในอารมณ์ของตัวเอง ไม่เป็นไรเลยที่จะรู้สึกกลัว โกรธ หรือเศร้าครับ การยอมรับและอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้น คือก้าวแรกของการจัดการมันครับ ฝึกสติและเทคนิคการหายใจ การฝึกหายใจเข้าลึกๆทางจมูก จนท้องป่อง และค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆทางปาก จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้ร่างกายผ่อนคลายและสงบลงได้ครับ ลองทำครั้งละ ห้าถึงสิบ นาทีในทุกๆวัน ทำงานอดิเรกที่สร้างความเพลิดเพลิน หาเวลาทำในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี และลืมความเจ็บป่วยไปได้ชั่วขณะ เช่นการฟังเพลง การวาดภาพ การถักไหมพรม หรือการดูแลต้นไม้เล็กๆน้อยๆในบ้านครับ พูดคุยระบายความรู้สึก อย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวครับ การได้พูดคุยกับคนในครอบครัว เพื่อนสนิทที่ไว้ใจ หรือการเข้าร่วมกลุ่มผู้ป่วยมะเร็ง เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สามารถช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวลงได้อย่างมากครับ มองหาความสุขเล็กๆในแต่ละวัน พยายามจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ และมองหาเรื่องราวดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้น เช่น การได้เห็นดอกไม้บาน การได้ยินเสียงนกร้อง หรือการได้รับรอยยิ้มจากคนที่เรารักครับ เคล็ดลับที่ ห้า สุขอนามัยคือเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น ข้อสุดท้ายนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดครับ ดังที่กล่าวไปว่า การรักษาทำให้ภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลง ดังนั้น การป้องกันไม่ให้เชื้อโรคจากภายนอกเข้าสู่ร่างกาย จึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ
ล้างมือบ่อยๆ คือหัวใจสำคัญ ทั้งตัวผู้ป่วยและผู้ดูแล ต้องล้างมือด้วยสบู่และน้ำอย่างถูกวิธีให้เป็นนิสัยครับ โดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหาร ก่อนและหลังการเตรียมอาหาร หลังการเข้าห้องน้ำ และหลังจากกลับมาจากนอกบ้านครับ หลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมชนแออัด ในช่วงที่ภูมิคุ้มกันต่ำ ควรหลีกเลี่ยงการไปในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน เช่น ห้างสรรพสินค้าหรือตลาดสด เพื่อลดโอกาสในการรับเชื้อโรคครับ
ดูแลความสะอาดของช่องปาก ผลข้างเคียงจากการรักษาอาจทำให้เกิดแผลในปากได้ง่าย ซึ่งเป็นประตูให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ควรใช้แปรงสีฟันขนนุ่มแปรงฟันอย่างเบามือ และบ้วนปากด้วยน้ำเกลืออุ่นๆเป็นประจำครับ รักษาสภาพแวดล้อมในบ้านให้สะอาด หมั่นทำความสะอาดบ้าน อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคในบ้านครับ ผมขอย้ำในตอนท้ายนี้อีกครั้งนะครับว่า ข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้นำมาแบ่งปันในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพ เสริมจากการรักษาหลักทางการแพทย์เท่านั้น และทุกๆวิธีที่กล่าวมา ควรทำภายใต้คำแนะนำของทีมแพทย์ผู้ดูแลท่านเสมอครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังไม้ไกลฝั่งในวันนี้ครับ ผมขอส่งกำลังใจให้กับนักสู้ทุกท่าน และผู้ดูแลทุกครอบครัวนะครับ การเดินทางสายนี้อาจจะยาวไกลและเหนื่อยล้า แต่ท่านไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพังครับ โปรดจำไว้เสมอว่า ร่างกายของเราคือเพื่อนที่ดีที่สุดที่พร้อมจะต่อสู้เคียงข้างเราเสมอ ขอเพียงแค่เรามอบการดูแลที่ดีที่สุดให้เขาครับ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันสาระดีๆ ที่เปี่ยมด้วยกำลังใจนี้ไปให้กับคนที่ท่านรักและห่วงใยด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมดิเรก และเรื่องราวดีๆ ในการดูแลตัวเองในวัยไม้ไกลฝั่งได้ใหม่ในตอนหน้า และขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ หากมีปัญหาสุขภาพหรือข้อสงสัยใดๆ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองในระหว่างการรักษา ควรปรึกษาทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของท่านเสมอครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ